ปีหนึ่งมัน สามแสนหมายถึงว่ารวมทั้ง supply chain ทุกอย่างแล้วเนี่ยมันประมาณ สามแสน สองแสนห้า ล้านนะครับ ซึ่งมันเป็น industry ที่ต้องบอกว่ามันใหญ่กว่าที่หลายคนเห็น หลายๆคนมองอ่ะท่องเที่ยว เป็นเป็น
ครับ
เบอร์ใหญ่ที่สุด แล้วเขาข้ามไปเลย เขาไม่ได้มามองที่เราเรียกว่าอีเวนต์ส่วนนี้เนี่ยมันถูก shutdown โดยกฎหมายเลย คือห้ามจัดแล้วสิ่งที่มันจะต่อเนื่องก็คือเมื่อห้ามจัดผมว่ามันมีผลกระทบค่อนข้างรุนแรงมาก ซึ่งแน่นอนทุกคนก็คงจะต้องปรับตัว สามเดือนนี้คือเป็นแค่สามเดือนที่ที่เพิ่งเริ่มต้น Impact จริงๆเนี่ยคือหลังจากนี้เนี่ยคือจะเป็น Super Impact ที่มันจะเกิดขึ้นกับ Industry Event
สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันมีผลต่อคนที่ทำธุรกิจ Event Organizer อย่างไร รวมทั้ง Index ด้วยครับ
จริงๆคือเริ่มเอฟเฟกต์เนี่ย ตั้งแต่กุมภาและปลายๆนะครับ มีนาเต็มเดือน เมษาพฤษภาแล้วมันก็คงจะต่อๆไปแน่ๆครับก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่เราก็คงต้องยอมรับว่าเราต้องแก้เกมกับมันยังไงในเมื่ออีเวนต์เนี่ย by law เลยคือห้ามจัด แล้วมันเป็นอีเวนต์ทุกประเภทนะครับแล้วที่สำคัญคือมันจะเป็นระยะยาวด้วยซ้ำไปเช่นมวยคอนเสิร์ตผมว่าเรียบร้อยแน่นอน อะไรที่ crowded จริงๆเนี่ยมันคงไม่มีแล้วต้องเรียกว่าคนในในธุรกิจอีเวนต์เนี่ยคงต้องปรับตัวกันถึงขั้นรุนแรงมาก
ตัวมูลค่าของธุรกิจอีเวนต์เนี่ยในแต่ละปีเนี่ยมันประมาณ สองถึงสาม แสนล้านบาทได้ไหมครับต่อปี
อันนี้ไม่นับสปอร์ตนะครับ
ครับ
ถ้า ที่ทาง ที เซ็ต เนี่ยรวบรวมมาเนี่ยปีหนึ่งมัน สามแสนหมายถึงว่ารวมทั้ง supply chain ทุกอย่างแล้วเนี่ยมันประมาณ สามแสน สองแสนห้า ล้านนะครับ
ครับ
ซึ่งมันเป็น industry ที่ต้องบอกว่ามันใหญ่กว่าที่หลายคนเห็น หลายๆคนมองอ่ะท่องเที่ยวเป็นเป็น
ครับ
เบอร์ใหญ่ที่สุด แล้วแล้วเขาข้ามไปเลย เขาไม่ได้มามองที่เราเรียกว่าอีเวนต์แล้ว event business เนี่ยมันใหญ่มาก มัน cover ทุก area จริงๆ
คุณเมฆเองก็พยายามจะปรับตัวในเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ตั้งแต่ว่าการขยายไปสู่ธุรกิจใหม่ๆมากขึ้น ดูเหมือนว่าปี หกสอง ก็เป็นไปตามเป้านะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน ปี หกสาม นี่จะเป็นยังไงต่อครับ
ผมว่าท่าใหม่หมดเลย เราต้องปรับตัวขั้นรุนแรงมากนะครับเราปรับตัวมาสิบปีแล้วนะครับเพื่อมารับกับสถานการณ์แบบนี้แหละผลนี้เนี่ยมันถูกชัตดาวน์โดยกฎหมายเลยคือห้ามจัดเมื่อรัฐบาลปล่อยให้จัดได้เนี่ยก็ถามว่า new normal เนี่ยมันก็ทำให้คนจะไปหรือเปล่าตกลงคนจะไปอีเวนต์ไหมคอนเสิร์ตจัดมีคนอยากจัดแต่มีคนกล้าไปไหมนึกออกไหมแล้วคนเซ็นน่ะจะกล้าเซ็นอนุญาตให้จัดอีเวนต์ใหญ่ๆไหมเพราะว่าเซ็นแล้วเขาก็อาจจะโดนบอกว่าไม่คิดเลยว่ามันจะมีปัญหาผมว่า อุตสาหกรรมอีเวนต์เนี่ยในตราบใดที่ยังไม่มีวัคซีนเนี่ยผมว่าต้องถอนหายใจลึกๆแล้วก็เหนื่อยแน่นอน
ตัวของธุรกิจของทาง Index เองนะครับ ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็น Marketing Service เอง เป็นเรื่องของ Business Development แล้วก็มี Own Project ด้วย สาม ส่วนนี้มันจะต้องปรับยังไงครับ ถ้ามองจาก สาม ขานี้ก่อนครับ
Marketing Service เนี่ยคือเป็นส่วนที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับอีกสองอันนะครับแน่นอนเพราะว่า Marketing Service เนี่ยหลักๆเลยก็คือ Event พอข้ามเข้ามาเป็น Creative Business Development เนี่ยอันเนี้ยยังค่อยยังชั่วนิดหนึ่งเนื่องจากปีนี้เนี่ยเรามีงานที่เป็นพวก permanent ทั้งหลายเช่นเรามี World Expo อยู่ที่ดูไบอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีร่องตอนนี้เราก็ยังสร้างอยู่นะครับอย่างเคสของ World Expo ก็เลื่อนไปปีหน้าแต่เงินมันยังเท่าเดิมอยู่น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นซึ่งกำลังคุยกับทางฝั่งรัฐบาลอยู่ว่าไอ้งบประมาณที่เพิ่มเนี่ยจะต้องเพิ่มเป็นยังไงแล้วส่วนสุดท้ายเลยก็คือตัว Own Project เราก็จะเป็น Event Base สักส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในงานในเป็นงานในต่างประเทศนะครับเราก็เลื่อนงานทั้งหมดไปอยู่ปลายปีทั้งหมดอาจจะได้รับผลกระทบต้องถือว่าน้อยเพราะว่างานที่เหลือเนี่ยที่เราเตรียมไว้สำหรับสิ้นปีเนี่ยผมว่าสามเดือนนี้คือเป็นแค่สามเดือนที่ที่เพิ่งเริ่มต้น Impact จริงๆเนี่ยคือหลังจากนี้เนี่ยคือจะเป็น Super Impact ที่มันจะเกิดขึ้นกับ Industry Event Event ถ้าเราดูตามตัวเลขที่เขาจะปลดล็อกเป็นเฟสๆเนี่ยผมเชื่อว่า Event กว่าจะมานู่นถามว่าเราไปเริ่มกันปลายเดือน July เนี่ยถ้าเป็นไปตามเฟสนะครับมันเพียงพอไหมสำหรับปีนี้มันผมว่าไม่มีทางแล้วก็อีเวนต์ก็คงจะกว่าจะกลับมาก็สิงหากันยามาแบบแบบมาแบบพิการด้วยนะครับ
เมื่อ Index เองเนี่ยเตรียมตัวมาอย่างต่อเนื่อง อย่างที่บอกมาว่าเตรียมตัวกับการปรับตัวในเรื่องของความเสี่ยงทางด้านโลกธุรกิจเนี่ยมา สิบ ปีแล้ว แต่โควิด สิบเก้า ดูเหมือนว่ามันมาทันทีฉับพลันทันทีเลย แบบนั้นแล้วเราจะต้องนำองค์กรธุรกิจไปสู่ทิศทางใดครับ
เราจับ pain point สอง pain point แล้วเราก็มาสร้างธุรกิจใหม่ของเรา pain point แรกเนี่ยคือโรคระบาดโควิด สิบเก้า เป็นสิ่งที่เป็น issue ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องฉันต้องปลอดโรค pain point ที่สองเนี่ยที่เรามองคือมีธุรกิจอย่าง Index เยอะมากเลยที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารเราเอาสอง pain point เนี่ยมา combine กันแล้วเราก็ create ธุรกิจที่อยู่ในยุคนี้เลยก็คือทำยังไงที่สร้าง hygienic ให้กับชีวิตได้มากยิ่งขึ้นเราก็เลยสร้าง Q and Clean ขึ้นมาซึ่งเป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่าสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์สองโจทย์เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นเทคโนโลยี provider ในเรื่องของ Hygienic Life เอาเข้ามาเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นธุรกิจองค์กรอะไรต่างๆที่ต้องการ Hygienic เนี่ยเพื่อ make sure ว่าเราเมื่อออกจากนอกบ้านหรือในออฟฟิศเนี่ยจะไม่มีโควิดเข้ามาวันนี้เรามีแฟรนไชส์แล้วเนี่ย ยี่สิบสาม แห่งนะครับ อยู่ใน ห้า ประเทศ มีอยู่ที่ United Arab Emirates อยู่ที่ลาว อยู่ที่กัมพูชา แล้วก็เมียนมา ห้า ประเทศแหละ ต้องเรียกว่าสร้างตรงนี้กลายมาเป็นอีกธุรกิจหนึ่งของเราเลยที่จะไม่ใช่ไม่ใช่ทำแบบ สำหรับปีนี้นะครับ
กรณีที่เรามานำตลาดในเรื่องของ Kill and Clean นะครับ แน่นอนทีเดียวว่ามันไม่ได้จะเกิดจากศูนย์ น่าจะมาจากพื้นฐานของการทำธุรกิจเดิม ต้นทุนเดิมที่ทาง Index มีอยู่ ใช่ไหมครับ
ปีนี้เป็นปีครบรอบ สามสิบ ปีของ Index เลย เราเองเนี่ยเราประกอบธุรกิจนี้เนี่ยเป็นงานระดับ world class ต้องทำงานกับคนเป็นล้านคน ที่เซี่ยงไฮ้มีคนเข้ามาชม เจ็ด ล้านคน อันหนึ่งที่เป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยรู้เลย ก็คือ hygienic ของของการเตรียม pavilion เตรียมอีเวนต์ก่อนที่มันจะเกิดงาน การรองรับจำนวนคนที่มันเยอะๆขนาดนี้เนี่ยปริมาณออกซิเจน ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ มลภาวะต่างๆของ material ที่เราจะต้องใช้ การที่ใช้เอ่อ non flammable ของวัสดุทั้งหมด อะคูสติก และการทำความสะอาดรอบต่อรอบเนี่ย พวกนี้คือสิ่งที่เราสะสมมาโดยตลอด เราเป็น pavilion ที่ไม่เคยต้องใช้คนนับเลย เราใช้กล้องในการ detect จำนวนคน เพื่อที่เราจะทราบจำนวนคนที่อยู่ใน pavilion ของเราตลอดเวลาว่าตอนนี้เนี่ยเราจะมีจำนวนคนเท่าไหร่ เพราะการใช้คนนับเนี่ยเราก็จะรู้ก็คือรู้ตอนเลิกแล้ว แต่อันเนี้ยมัน real time เพราะฉะนั้นวินาทีที่เราจะจำเข้าไปใน industry นี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าโอ้โหเด็กไม่มีประสบการณ์ เราจะสร้างความน่าเชื่อถือได้ไง แต่จริงๆแล้วเนี่ยประสบการณ์พวกนี้เนี่ยมันเราถูกสอนและเราสะสมมาเป็นเวลานานมากแล้ว แล้วก็ถึงเวลาเราก็ apply ใช้ เราอาจจะไม่ได้ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือบางอย่างมันไม่มีความจำเป็น เราก็ apply ใช้ อันนี้คือสิ่งที่เราเราทำงานนะ
จากประสบการณ์ของคุณเมฆ สามสิบ ปีในธุรกิจ Event Organizer นะครับ คิดว่ามันคงไม่มีครั้งใดหนักเท่ากรณีของโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ใช่ไหมครับ
ผมว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นแค่อีกหนึ่งตัวอย่างที่มันเกิดขึ้น ถามว่าหนักไหม ผมว่าตอนต้มยำกุ้งเนี่ยมันก็ไม่มีใครรู้ว่ามันจะกลับมาฟื้นเมื่อไหร่ มันก็โหมดใกล้เคียงกันเนี่ย ผมว่ามันอยู่ที่การบริหารแหละว่าเราจะบริหารองค์กรแบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้ยังไง จำนวนคนที่เรามีอยู่ เราจะบริหารแบบไหนที่มันจะพาองค์กรให้อยู่รอด ผมว่าตรงนี้มันคือประเด็นที่เราเราจำเป็นที่จะต้องคิดแล้วก็มานั่งทบทวนแล้วก็หรือหาทางออกแบบไหนที่จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดให้กับทุกๆคน ผมเชื่อว่าเนี่ยคือความท้าทายของผู้บริหารทุกที่
คุณเมฆมีข้อเสนอแนะอะไรไหมครับว่าเราควรจะช่วยเหลือผู้ที่ประสบความเดือดร้อนจากเรื่องนี้อย่างไร
ก็เข้าใจนะครับว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยถ้าไม่มีการควบคุมดูแลมันก็จะกลับมาเป็น second wave รัฐบาลเองเนี่ยควรจะต้องหันมามอง industry ที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นเป็นไม่ใช่ที่มันไม่ใช่มีโรงแรมไม่ได้มีท่องเที่ยวอย่างเดียวนะเว้ยมันมีฝั่งนี้อยู่เพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องหันมามองแล้วหาทางช่วยช่วยแบบระยะสั้นหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าต้องปิดบริษัทก่อนถึงจะได้เงินแต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ต้องปิดเขาให้เงินนะครับนึกออกไหมวันนี้นโยบายรัฐบาลยังให้เงินกับบริษัทที่ยกมือว่าฉันไม่ไหวแล้วฉันปิดแต่ถามว่าไอ้บริษัทที่ครึ่งครึ่งกลางๆที่มันยังไปได้อยู่คุณไม่ช่วยเลยอันนี้ผิดนึกออกไหมไม่งั้นทุกบริษัทก็เลือกที่จะปิดบริษัทนึกออกไหมครับนั่นคือแปลว่าต้องรอตกงานก่อนใช่ไหมถึงจะช่วยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่รอรัฐบาลช่วยผมต้องหาทางที่จะใช้คนที่เรามีอยู่เนี่ยให้มีประสิทธิภาพที่สุดอย่างไรแล้วถ้ามันเหลือกว่ากว่าแรงตรงนั้นเนี่ยค่อยมานั่งพิจารณาว่าเราจะทำเนี่ยทำยังไงกับแรงงานส่วนที่เหลือนะครับที่เราจะปรับแก้ไขกันต่อไป
คำว่า new normal อาจจะเป็นคำที่ทุกคนคุ้นเคย รู้สึกแสลงหูไหมครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจอีเวนต์ครับ new normal เนี่ยนะครับ
ผมเองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้มันไม่มีใครได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่จะได้ก็คือคนที่ปรับตัวได้เร็วที่สุดเหมาะสมกับสถานการณ์นี้ได้มากที่สุดเราเองก็มี Kill and Clean ขึ้นมาแล้วแล้วเราก็กำลังจะมีอีก สองสาม อย่างที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้คำว่า New Normal กลายมาเป็น New Business New Opportunity New New Revenue ที่เกิดขึ้นจาก New Normal เนี่ยผมว่าเนี่ยคือสิ่งที่ที่ผู้ประกอบการทุกคนต้องมองให้ออกแล้วทำให้เป็นแต่ที่สำคัญคือต้องเร็วด้วยนะครับไม่งั้น New Normal ก็จะกลายมาเป็น normal ที่คุณเป็นเหยื่อรายหนึ่งเท่านั้นเองใครไม่อยากเป็นเหยื่อต้องหา new opportunity จาก new normal ครับ
อยากจะให้แง่คิดมุมมองเราควรจะปรับตัวต่อไปอย่างไร เราควรจะมีชีวิตอยู่ผลักดันผลงานผลักดันการทำงานของเราต่อไปข้างหน้าอย่างไรอย่างมีความหวังครับ
ให้มองเผชิญโลกของความเป็นจริงก่อนหลายๆคนเนี่ยยังมีความฝันที่คิดว่าอีเวนต์มันจะกลับมาเหมือนเดิมถ้าเป็นอีเวนต์วันนี้ทุกคนพูดเรื่อง virtual พูดถึง hybrid แต่มันก็ไม่เหมือนเดิมเลยครับเพราะฉะนั้นชีวิตเหมือนเดิมมันไม่มีแล้วจนกว่าจะมีวัคซีนเพราะฉะนั้นก็คือฝากไว้ว่าสำหรับคนที่ทำธุรกิจอีเวนต์เนี่ยอย่าอย่ามองอย่าโลกสวยให้มอง worst case ให้มากๆแล้วเราจะได้ปรับตัวได้แล้วถ้ามันกลับมาเร็วคุณก็อาจจะได้กำไรจากสิ่งที่คุณปรับตัวเรียบร้อยแล้ว